มาดูด้านในดีกว่า detail รุ่นนี้จะมีทั้งหมด สิบหก ช่องการใช้งานนะคะ สิบหก ช่องการใช้งานมีอะไรบ้างมาดูกัน นี่ค่ะให้ดูนะคะ มีช่องใส่ลิปสติกถึง สี่ แท่งเลยทีเดียวนะคะ ใส่ iPad mini มันจะกำลังดีนะ ถ้าเป็น iPad มันจะใส่ไม่ได้นะคะมันจะใหญ่ไปไซส์มันจะไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่ขนาดนั้นเพื่อคงทรงเขาให้มันดูสวยดูน่ารักนะคะ ส่วนหมุนมาฝั่งนี้จะมีช่องล้วงอเนกประสงค์ สอง ช่อง ช่องเสียบปากกาอีก สอง ช่อง แล้วก็มีซิป safety ตรงนี้นะคะเผื่อซิปด้านหลังตรงนี้เป็นซิปในซิปอีกทีเผื่อเอาไว้ใส่เป็นพวกสมุดบัญชีพาสปอร์ตเงินสดเวลาเดินทางอะไรอย่างนี้นะคะ ช่องไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปและมีพื้นที่เก็บของใหญ่ๆตรงกลาง ไม่ได้ซอยช่องหลาย layer มาก แต่ยังไม่พอนะด้านหลังฟังก์ชันเราไม่ได้มีแค่ซิปแน่นอนนะคะ เปิดมาด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นช่องที่สามารถใส่บัตรได้ เรามีตีช่องใส่บัตรตรงนี้ไว้ให้นี่ให้ดูความเรียบร้อยของน้องหน่อย นี่นะคะ จะมีช่องใส่บัตรนะคะ ตรงนี้วางแนวนอนได้สามใบ แล้วด้านหลังนี่เหมือนจะวางเป็นแนวตั้งซ้อนกันได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนี่เห็นไหม iPhone Pro Max ใส่ได้ค่ะ พอดีเลย สะดวกสบายมาก เห็นดีไซน์อย่างนี้ก็คือแบบฟังก์ชันเต็มมากๆ สิบหก ช่องการใช้งานนะคะ ขึ้นไหล่ได้สวยแบบนี้ นี่นะคะคือ Classic ยี่สิบห้า นะคะ ของเราเดี๋ยวทวนสีให้ดูอีกรอบ